วันนี้นะคะ เมนูไข่ก็จะเป็นไข่เป็ดนะคะ เราจะมาทำไข่แดงกันนะคะ เผื่อจะมาทำอาหารอร่อยๆทานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีและขั้นตอนการทำกันค่ะ เราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ แต่แอนจะมีไข่ไก่เพิ่มมานะคะ อยากรู้ว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง เพราะว่ามีหลายท่านนะคะทำด้วยไข่เป็ดออกมาหน้าตาน่าทานนะคะก็เลยอยากรู้ว่าถ้าทำด้วยไข่ไก่แล้ว จะมีความแตกต่างอะไรกันไหมนะคะ เลยเอามาลองด้วย1ฟอง ค่อยๆนะคะ เราจะพยายามไม่ให้เมือกของไข่ติดนะคะ เราจะใช้เปลือกของมันตัดเมือกที่ติดอยู่ข้างเปลือกไข่นะคะ แล้วเรานะคะ แอนได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้วยที่มี แรปนะคะ ไว้ด้านหน้า ที่แอนแรปแบบนี้นะคะ เพราะว่า แอนไม่ได้ใช้กับเปลือกไข่นะคะ เหมือนที่แอนได้ดูมานะคะ แอนเลยอยากรู้ว่าถ้าเราลองแรปแบบนี้นะคะ แล้วใส่ถ้วยของที่เราทำขนมเขาเรียกว่าถ้วยทำวุ้นนะคะ ดูแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็ จะออกมาหน้าตาเหมือนกันไหมนะคะ เราก็สามารถเอามาลองดูได้นะคะ ลองแบบนี้นะคะ เอาไข่ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไข่ขาวก็จะหล่นไปเหมือนกัน เราใช้เปลือกของมันนะคะ ตัดเมือกของมันด้วยตัวเองนะ แล้วก็วางไปที่ถ้วยเลยค่ะ ที่เรารองพลาสติกไว้ ทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบไข่ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ แล้วเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเตรียมเกลือนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เราจะใช้เกลือนะคะ เป็นเกลือป่นเกลือแกงทั่วไปนะคะ ที่1ถุงก่อนนะคะ ในไข่6ใบนี้ จะดูนะคะว่าพอไหมนะ ใส่ไปนะคะ ในแต่ละ1หลุมของไข่นะคะ เราจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้ ใส่ให้ทั่วนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามอย่าให้เห็นสีไข่นะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่ความเค็มน้อยไปนะคะ ไข่เขาก็จะไม่มีรสชาตินะคะ พอใส่เกลือไปจนครบไข่แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูไปตามจำนวนไข่ที่เราได้เตรียมไว้เหมือนกันค่ะ ภาพที่แอนใส่น้ำส้มสายชูไปนะคะ มันเกิดหายไปก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ก็แค่นำน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้เท่านั้นเองค่ะ ปริมาณของน้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรืออย่าให้ล้นถ้วยที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ เราก็จะปิดพลาสติกไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทิ้งไว้อีก1คืน เพราะว่าอันนี้เป็นการทำไข่เค็มสูตรเร่งด่วนนะคะ เราจะทิ้งไว้แค่นั้นพอ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เย็นๆเราจะมาดูนะคะว่าไข่เค็มที่เราทิ้งไว้1คืนนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อค่ะ เวลาเราเก็บใส่ถุงพลาสติกนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวหกประมาณนี้นะคะ ที่บ้านเลี้ยงแมวเลยต้องกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวหาที่หลบแมวก่อน เราจะไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆเรามาดูด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดดูไข่ที่เราได้ทิ้งไว้1คืนนะคะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าไข่จะมีลักษณะแบบไหนนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ เราก็แกะพลาสติกออกมาแล้วนะ จะเห็นได้ว่านะคะ แต่ละหลุมจะมีปริมาณของน้ำเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าน่าจะเป็นที่เกลือละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแกะดูด้านในนะคะ ว่าไข่แดงอ่ะ จะมีลักษณะแบบไหนลักษณะสวยดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำเปล่ากันนะ อันนี้พอดีเมื่อวานนะคะ เหมือนมีแตกนะคะ ตอนที่เราแช่ รูปร่างลักษณะไข่ก็ต้องเป็นตามนี้นะคะ คือรูปร่างก็เละเทะนิดนึง คือพยายามอย่าให้แตกอะค่ะ เพื่อนๆสวยงามนะคะก็คือแสดงว่าวิธีนี้นะคะ เราก็ใช้ได้ เดี๋ยวแอนได้สั่งแก้วมานะคะ เป็นแก้วเหมือนที่เขาเรียกว่าแก้วเป๊กนะคะ จะมาลองดูกับแก้วเป๊กดูนะคะ ว่าทรงของไข่จะออกมาเป็นมนๆกลมๆไหมนะคะ อันนี้ก็แตกนะคะ เมื่อวานเผอิญ เหมือนทำของไปหล่นทับนะคะ ถ้าไม่แตกคือก็จะทรงสวยๆมนๆนะคะ ไม่เละเทะ ก็คือพยายามอย่าให้แตกเวลาทำไข่แดง ส่วนอันนี้นะคะเป็นไข่ไก่ ไข่ไก่ก็ไม่มีความแตกต่างนะคะ เพียงแต่ว่าฟองของไข่ไก่นะคะ อาจจะเล็กกว่าไข่เป็ดนะคะ คนส่วนมากถึงจะใช้ไข่เป็ดกันเพราะว่าเขามีลักษณะที่ฟองใหญ่กว่านะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างของอันนี้ไข่เป็ดค่ะ อันนี้ไข่ไก่ ก็คือการดองได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ แต่แค่ขนาดนะคะ ไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ ขนาดไม่เท่ากันเลย ไข่เป็ดกับไข่ไก่สามารถดองได้นะ สรุปวิธีนี้ อยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เวลาเราทำไข่ น้ำส้มนะคะ เขาก็มีฤทธิ์ที่เปรี้ยว แล้วเขาก็จะกัดภาชนะที่เรา ได้นำมาใช้นะคะ เราก็ควรพิจารณาดูว่า เราควรจะหา อะไรนะคะที่ปลอดภัยมาช่วยแก้ไข อย่างแอนนะคะ ก็เลือกที่จะใช้แรป กันสแตนเลสตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสแตนเลสไม่ได้แท้นะคะ ถ้าเราไม่มีแรปเลยสแตนเลสตัวนี้ก็จะกัดนะคะทำให้ สารนะคะในสแตนเลสเข้ามาอยู่ในไข่ ตอนนี้นะคะแอนใช้แรปมาช่วย มันก็เลยทำให้ไข่ตัวนี้นะคะ ปลอดภัย วันนี้นะคะเราก็ได้มาลองทำกับภาชนะที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ผลออกมาก็รับประทานได้นะคะ เดี๋ยวเรานำไข่นี้นะไปล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปปรุงอาหาร ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ